คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโปลิศเทโรนะครับในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ เก้า ครับคู่นี้จะแข่งขันกันช่วงเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกานะครับซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถตามติดตามชมการสตรีมมิ่งไลฟ์สดเอ่อ before the game ได้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ดูการวิเคราะห์วิจารณ์ความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองแล้วก็โปลิศเทโรกันได้ก่อนนะครับประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีก่อนที่จะชมการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play นั่นเองนะครับรู้สึกว่าทางทีวีดิจิตอลเนี่ยจะเป็นช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ด้วยนะครับก็น่าจะได้รับชมกันทั่วประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการเจอทีมโปลิศเทโรเนี่ยมีนักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนได้มีโอกาสเจอกับสโมสรเดิมสโมสรเก่านะครับตั้งแต่พี่ต้นสมพรยศพี่ต้าสุพรปีนากาตาโพกัปตันทีมของเราเนี่ยก็เคยเล่นกับโปลิศเทโรนะครับพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองนะฮะ หรืออย่าง เอ เค สิบเอ็ด พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนก็ใช่นะครับคนท้ายสุดคนล่าสุดนี่ก็พี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะครับก็เคยเล่นให้กับโปลิศเทโรมาแล้วด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราจะขอจับกัปตันต้าสุพรปีนากาตาโพมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับมันมีประเด็นที่เราเออยังไม่ได้ทักทายยังไม่ได้พูดคุยกับพี่ต้าไปตั้งแต่เกมนัดที่แล้วที่เราบุกเยือนเออลีโอเชียงรายใช่ไหมครับเป็นการภาพจับมือกันของสองกัปตันทีมเนี่ยค่อนข้างจะคลาสสิกมากๆเลยนะครับกัปตันเต้กับกัปตันต้านะครับเพื่อนร่วมรุ่นกันตั้งแต่เด็กๆนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เป็นกัปตันทีมของทั้งสองสโมสรนะครับอ่ะ รวมไปถึงการได้เจอทีมเก่าอย่างโปลิศเทโรด้วยนะครับพี่ต้าจะรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นตามมาชมคอนเทนต์นี้กันเลยดีกว่านะครับ
พี่ไปเจอรูปหนึ่งที่สุริยาสิงห์มุยเขาแท็ก
ครับ
นะฮะเป็นแก๊ง
ในเฟซบุ๊ก
เจเอ็ม จี ฮะ
ครับ
เห็นแก๊งนี้แล้วขนลุกซู่เลยอะ
ครับ <chuckles> เพราะว่าอะไรพี่
น่ากลัวมาก
<chuckles> ครับ
ต้าเองจำได้ไหมครับว่าใครบ้างเนี่ยลองไล่ดูดิซ้ายเนี่ย
คนซ้ายเป็นเคนครับ เคนพิชาครับ
อืม
คนที่สองเป็นป้อมจักรพัฒน์ครับ
ตอนนี้ป้อมอยู่ไหน
ตอนนี้ป้อมอยู่เอ่อ เลยครับ
อ่าอ่ะถัดมา
ทีมเลยครับ แล้วก็คนที่สามเป็น ไอวอรี่โคสครับ ตอนนี้เล่นอยู่ เรเบติสครับลีกลาลีกาสเปนครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่ครับ
อยู่เลเปติสเลยเหรอ
ใช่ครับเรเบติสครับ
โอ้ไปไกลนะ
ไปไกลสุดแล้วครับตอนนี้ <chuckles> ครับ
<laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอ็ดการ์ครับ
เอ็ดการ์นะ
ครับผม
อ่าคนต่อมา
คนต่อมารักบี้ครับ ตอนนี้น่าน่าจะเรียนนะครับ
รักบี้
ไปทางเรียนครับ
อืม อ่า คนถัดมา
แล้วก็มาเต้พิธิวัฒน์ครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ผมครับ แล้วก็เทคสุริยาครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ขวาสุดก็เป็นเติ้ลวีรวัฒน์ครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่สามครับ
เติ้ลอยู่ไหนละ อืม
ครับ
นะครับ ในรูปเนี่ยดู เอ่อ เต้นักเลงสุดเลยนะ
ครับ เรียบร้อย
<chuckles> ครับ
<laughs> ครับ
รถบัสคันนี้ก็ยังอยู่นะ
ครับอยู่เหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าตอนนี้เรียบร้อยไปยังไม่รู้ครับ
ยังอยู่อยู่ฝั่งนู้น นะฮะ
ครับ
เวลาได้เห็นแบบ เอ่อ ภาพบรรยากาศเก่าๆแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้าง จริงๆพี่ว่าจะย้อนถามต้าตั้งแต่วันที่ไปเยือนเชียงราย
ครับ
คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เกมที่เราไปเยือน บี จี อ่ะ เป็นพี่ก๊อฟกับพี่มุ้ยจับมือกัน มันก็คือแบบศูนย์หน้าของทีมชาติไทยทั้งคู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อเกมนัดที่แล้ว มันเป็นเด็กเก่าเมืองทอง
ครับ
เด็กเก่าเมืองทองรุ่นเดียวกันนะฮะ แล้วเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แล้วดันเป็นกัปตันทีมทั้งสองทีมด้วย
ครับ
ได้พูดอะไรกันวันนั้น
ก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับแต่แบบอ่ามันยังไงมันความรู้สึกมันก็แบบเหมือนก็เจอเพื่อนเก่าด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบทั้งๆที่แบบก็เคยซ้อมด้วยกันมาอะไรมันก็รู้รู้กันอยู่แล้วไงครับ
อืม อืม อา
ครับ
ทุกปีจะเห็นถ่ายรูปกัน
ใช่เห็นถ่ายรูปครับปีนี้ไม่ได้ถ่ายครับ
ถ่ายไหมปีนี้ ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่ไม่ได้นัดกันปกติจะจะนัดกันก่อนเงี้ยครับ
<laughs> เออ
ครับ ก็เหมือนหลังเกมผมก็รีบออกมาเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เราชนะด้วยนะเขาก็ไม่คง
ครับ เอาชนะด้วย
เขาไม่คงอยากคุยกับเรา
ใช่ครับไม่อยากพูด <laughs> ครับ ครับ
<laughs> นะครับผมอะ
ครับผม
ก็คือยังไงมิตรภาพเพื่อนมันก็ยังเหมือนเดิมอะเนาะ
ครับ
นะ เกมหน้าครับ เรามีเวลาพักเพิ่มมากขึ้น ได้เจอเทโรทีมเก่าที่ต้าเคยเล่น แล้วก็ เอ่อ ทำผลงานขึ้นมาได้ดี สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
สภาพร่างกายตอนนี้ก็
สดชื่นขึ้นไหม
ครับสดชื่นขึ้นมาครับ ได้ได้พักผ่อนได้อะไรครับ
อืม อืม ปกติมันจะเตะพุธ
ใช่เตะถี่มากครับ
อืม มองยังไงกับการเจอ โปลิศเทโร
ก็ประมาทไม่ได้ครับโปลิศเทโรตอนนี้ก็มีผลงานที่ดีในลีกเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็แบบแต่ในบ้านเราเราต้องแบบชนะให้ได้ครับ
อืม
ครับ
ครับ มันต้องมีเทคนิคอะไรไหม เพราะพี่เห็นว่าเมืองทองเนี่ย <tsk> สิบห้า นาทีแรกไม่เสียประตู ล่าสุดเนี่ยไม่เสียก็จริง อ่ะใบแดงอีก <chuckles> มันเหมือนช่วง
ใบแดง ก็
สิบห้า นาทีมันเหมือนแบบยังไงวะ บอลมันไม่เป็นใจให้เมืองทองเลยเหรอ
มัน ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันผมก็ผมก็ไม่เข้าใจครับ
เออ หาสาเหตุไม่เจอเหมือนกัน
ครับหาแต่ไม่เจอครับ
เออ
ครับชช่วงแรกๆต้นเกมไม่รู้เป็นอะไรตื้อๆอย่างเงี้ยครับ
จะบอกว่าไม่กระตุ้นกันก็ไม่ใช่ ก็กระตุ้น
ใช่ก็กระตุ้นกันปกติครับ
อืม
ครับ
นะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็คงจะแบบจาก สิบห้า นาทีเป็น ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีไปเรื่อยๆ
ครับค่อยๆปรับไปครับ <laughs> ครับ
ค่อยๆปรับกันไปนะแล้วเจอเทโรเนี่ยเคยอุ่นเครื่องกันมาแล้วด้วย
ใช่ครับ เคยอุ่นเครื่อง
คู่คี่สูสีกันเลย
ครับสูสีครับตอนตอนนั้นครับ
นะ แต่เราเล่นในบ้านเราก็คงต้องโฟกัสถึงชัยชนะ
ใช่ต้องชนะให้ได้ครับ
ครับ ยังมีเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันไหม
ก็มีหลายคนอยู่ครับ
ยังอยู่
ครับยังอยู่อยู่ครับ
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็เยอะแล้วนะ ทีละคนเยาะเย้ยเข้ามา
ใช่ก็ก็มาเยอะเหมือนกัน <laughs> ครับ
<chuckles> นะครับผม
ครับ
อ่า ต้าคงเห็นเกมที่แล้วที่เราเชียงรายกองเชียร์เขาเข้าเต็มเนาะมันช่วยเชียงรายได้เยอะเลยแล้วเราก็คงอยากจะให้กองเชียร์เราเข้ามา
ครับ ใช่ครับ อยากให้เข้ามาเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะครับผม
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงถึงต้าเองมีใบเหลืองสามใบก็
ครับ
เสี่ยงต่อการแบนบุรีรัมย์เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเต็มที่
ใช่ก็ ใช่ ก็ต้องเต็มที่ไว้ก่อนครับ
อืมนะครับก็หวังว่าจะเก็บคะแนนได้เราขอขยับอันดับตารางขึ้นไปอีกสักนิดนึง
ครับ ใช่ครับ ครับ <chuckles> ใช่ครับ
นะตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละขอขึ้นอีกนิดนึงนะ
เพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ
นะครับช่วยกระตุ้นกันด้วยนะครับต้านะครับ
ครับผมได้ครับ
ฮะโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวพี่ลืมไปพี่เห็น
ครับ
ไอ จี พาเด็กเคเอิญไปตีกอล์ฟกันด้วยเหรอ
อ๋อ ไปหลังซ้อมพี่ รีแลกซ์ครับ <chuckles> ครับ
เหรอ
<chuckles>
train เธอ train เอิญหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยว train train ได้
ดูดูไม่ไหวอะ <laughs> ตีลูกโดนถือว่าโอเค
ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ <chuckles> ไปเรื่อยครับค่อยเป็นค่อยไป ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> โอเคก็เป็นกิจกรรมสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
นะโอเคครับ
ครับผมครับ
thank you ครับต้าครับ
ครับ
พรุ่งนี้ครับแฟนคลับกิเลนผยองสามารถมาให้กำลังใจขุนพล Muangthong United ของเราได้นะครับจะแข่งขันกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในความจุของธันเดอร์โดมสเตเดียมเช่นเคยนะครับก็เช่นเคยนะครับโชว์แอปพลิเคชันการตรวจวัคซีนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคสองเข็มหรือ แอสตราเซเนกาภายใน สิบสี่ วันก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคน boost เข็มสามไปแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้าให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับและเช่นเคยเข้ามาก็อย่าลืมเว้นระยะห่างแล้วก็ยึดมาตรการความปลอดภัยในช่วงการเชียร์ฟุตบอลโควิด สิบเก้า ก็สวมแมสตลอดเวลานะครับขณะที่เชียร์ฟุตบอลนั่นเองก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยองของเราจะโชคดีมีชัยในวันพรุ่งนี้นะครับ